สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้นะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ในการปลูกทุเรียน บนฐานดินเหนียว ดินก้นบ่อ หรือว่าดินก้นสระนะครับ แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นดินก้นสระเกือบทั้งนั้นนะครับ แถวที่ปลูกทุเรียนแถวนี้ต้นมะพร้าวด้วยนะครับ สองต้นนั้นก็ใช่นะครับทุเรียนต้นคู่นะครับสองต้นนั้นนะครับ ตรงทุเรียนต้นนี้นะครับก็ใช่นะครับ แต่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ทุเรียน ที่ผมปลูกตรงนี้ มันจะมีดินก้นบ่อค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดนะครับ การปลูกนะครับ การปลูกทุเรียน บนดินก้นบ่อก้นสระซึ่งเป็น ดินเหนียว ดินเหนียวลักษณะ เป็นดินลูกรัง สีเหลืองๆเหนียวๆนะครับ ส่วนผมก็จะเรียกว่าดินเหลืองมันปูนะครับ เวลาน้ำเวลาโดนน้ำนะครับ เวลาเราให้น้ำ หรือว่า เอาน้ำไปฉีด ที่ดินประเภทนี้นะครับ น้ำมันก็จะซึมอยู่นานนะครับ มันมันจะซึมยากนะครับมันจะซึมยาก อพอมันซึมเข้าไปในดินแล้วมันจะแห้งแห้งช้านะครับแห้งช้า การปลูกทุเรียนบนฐานดินเหนียวดินก้นบ่อต้นนี้นะครับ การปลูกนะครับ ผมก็จะขุด ขุดสภาพดินเดิมนะครับ ดินที่เป็นดินดินเหนียวก้นบ่อนะครับ ขุดลงนะครับ ขุดลงไปประมาณ สามสิบเซนนะครับประมาณฟุตหนึ่ง รัศมีการขุดนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับอยู่ประมาณนี้ไม่เกินสองเมตรนะครับ ก็ขุดลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เป็นวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไม่เกินสองเมตรเนี่ยนะครับ ขุดลึกลงไป ฟุตหนึ่งแล้วก็นำดินส่วนที่เป็นดินเหลืองมันปูนะครับ เอาขึ้นมานะครับเอาขึ้นมา แล้วนะครับ แล้วก็ได้นำดิน มาผสมทำโคกใหม่นะครับ ดินที่ปลูกก็จะเป็นดินหินลูกรังนะครับ ก็ตามคลิปก่อนๆหลายๆคลิปนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ หินลูกรัง ทรายแดงนะครับ ที่เป็นลักษณะ หินลูกรังไข่ไข่ปลานะครับ มันจะมีทรายแดงผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาผสมกับดินดินเศษใบไม้นะครับที่มันกองทับถมกันนะครับที่มันกลายเป็นอินทรีย์แล้วนะครับ มาคลุกใส่กันร่วมกับ ใบก้ามปูแห้งนะครับ แล้วก็จะมี ขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวแห้งที่เรา ทิ้งไว้นานๆนะครับที่เป็นผงแล้วนะครับ ที่มันไม่มีความร้อนแล้วนะครับที่ไม่มีก๊าซแล้วนะครับ มาคลุกใส่กันทำโคกนะครับ ก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาประมาณ ถ้าจากนี้ไปนะครับถ้าขึ้นตรงๆนะครับ ก็จะประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ตรงนี้มันสูงอยู่แล้วนะครับตรงนี้มันสูงอยู่แล้ว นี่ครับประมาณหนึ่งฟุตนะครับตรงนี้มันก็ต่ำ นะครับ ถ้ายกขึ้นมาแบบเสมอแล้วก็ เป็น ลาย ลายนอนไปนะครับแนวนอนเนี่ยนะครับไปหาโคนต้นทุเรียนประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ก็จะถามว่าการปลูกทุเรียนบนฐานดินเหนียวนะครับ ส่วนที่เป็นดินเหนียว มันจะมีการเจริญเติบโตที่ดีไหมนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ว่า มันเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ เจริญเติบโตไม่ดี ต้นนี้ก็น่าจะน่าจะสองปีแล้วนะครับต้นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสองปีนะครับนี่ครับ ความสูงก็อันนี้ก็ประมาณ ตรงนี้ก็ประมาณเอวเรานะครับเลยเอวขึ้นมานิดนิดนิดหนึ่งก็ประมาณเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดหนึ่ง ขึ้นมาอีกก็ประมาณ อันนี้ก็ยี่สิบสี่สิบ ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับนี่ครับประมาณนี้ นี่แหละครับทุเรียน สองปีนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสองปีนะครับ ที่บอกว่ามันโตช้านะครับ เพราะว่าข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียว นะครับดินเหนียว ต้นทุเรียนขนาดนี้นะครับ รากอย่างลึกนะครับรากอย่างลึกเขาจะลงไปลึกแล้วนะครับลงไปลึกมากแล้วนะครับ บางทีนะครับ การให้น้ำนะครับการให้น้ำมันก็ เป็น ปัจจัยสำคัญนะครับมีส่วนสำคัญเพราะว่า ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ที่เราให้น้ำนะครับ เวลาเราให้น้ำ โดยทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ยกตัวอย่างก็คือหน้าแล้งช่วงนี้นะครับ หน้าร้อนเนี่ยนะครับอากาศมันแห้ง ถ้าเราให้น้ำเปียก มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าดินมันแห้งนะครับดินมันแห้ง ถ้าเราให้น้ำเปียก อาจจะเป็นให้น้ำทุกวัน นะครับ ช่วงนี้นะครับให้น้ำทุกวันก็คือให้ให้ ให้ตอนเช้านะครับให้ตอนเช้าของวันนี้ พรุ่งนี้นะครับมาดูถ้ามันแห้งเราก็ให้อีก อาจจะให้เป็นเวลาที่ไม่เยอะนะครับ ก็คือรักษาหน้าดินให้มันมีความชุ่มนะครับ แต่มันจะมีปัญหา ตอนช่วง หน้าฝนนะครับหน้าฝนมันอาจจะมีปัญหา เพราะว่าฝนมันตก นะครับฝนมันตก ความชื้นในดินมันเยอะนะครับ ความชื้นในดินมันเยอะ แล้วมันไปสะสมข้างล่างนะครับ มันจะไปสะสมอยู่ข้างล่างทำให้ดินมันแห้งช้านะครับ ข้างล่างเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียว มันแห้งช้า ตัวนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาหน้าฝนนะครับ สำหรับดินเหนียว ถ้าเป็นดินดินร่วนนะครับดินร่วนดินทรายนะครับถ้าเราปลูกบนฐานดินร่วนบนทราย แล้วเราทำโคก มันก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าดินดินร่วนปนทรายเนี่ยมัน มันระบายน้ำดีอยู่แล้วนะครับ มันไม่เหมือนดินเหนียวนะครับ ตามที่ผมสังเกตมานะครับเนี่ย แต่นะครับ แต่ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ดูที่ระบบรากนะครับ ผมมาดูที่ระบบราก ผมเห็นว่านะครับ ผมเห็นว่าระบบรากมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเริ่มที่จะ ตั้งตัวได้นะครับตั้งตัวได้ก็คือมันจะเป็นเป็นง่ามนะครับ มันจะเป็นเป็นพรนะครับเป็นพรลงแล้วนะครับเนี่ยเป็นสามง่าม เหมือนกับทุเรียนชะนีต้นที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ มันจะเป็นรากแบบนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะของรากที่ที่น่าจะดีนะครับน่าจะดี ผมว่าเขาน่าจะตั้งตัวได้นะครับ ดูเขาจะเขาจะลอยไปตามพื้นนะครับดูนะรากนี้นะครับนี่ นี่รากนี้จะไม่ยอมลงนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้นะครับ จะดีมากๆนะครับเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับปล่อยไปตามพื้นแบบนี้นะครับให้เขาไหลไปเลยครับไหลไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องมาถมนะครับไม่ต้องมาถมปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมว่าโอเคนะครับดีเลย ก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้ นะครับ หน้าฝนจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าหน้าฝนนะครับทุเรียนต้นนี้มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ก็แสดงว่า เขาตั้งตัวได้นะครับ ผมปลูกมาปีกว่าๆก็เป็นกระท่อนกระแท่นนะครับ เป็นกระท่อนกระแท่น หรือว่ามันอาจจะเป็นที่สภาพอากาศด้วย แล้วก็เรามาปลูกบนฐานดินเหนียวดินก้นบ่ออย่างนี้นะครับ มันอาจจะมีปัญหาตรงข้างล่างนะครับตรงข้างล่าง เราก็จะมาศึกษานะครับ ศึกษาข้อมูลดูกันนะครับว่าที่ผมปลูกลักษณะนี้นะครับ ที่มีการขุดดินขึ้นมาแล้วก็ผสมดินเข้าไปแล้วก็ยกโคกนะครับ ยกโคก วิธีการปลูกก็ ลักษณะเป็นการปลูกทุเรียนทั่วไปนะครับ ก็คือยกตุ้มดิน ยกตรงโคนต้นให้มันสูงกว่า สูงกว่าเนินหลังเต่าที่เราทำเอาไว้นะครับ ผมยกสูงนะครับ ยกโผล่อยู่แล้วนะครับเนี่ย มันจะไม่ยุบลงนะครับ ไม่ยุบลง เพราะว่าดินดินข้างล่างมันคงจะคงจะแน่นนะครับ มันเป็นดินดินเหนียวนะครับลึกลงไปถ้าตรงนี้นะครับสาม สามสิบเซนติเมตรใช่ไหมครับที่ผมพูดนะครับสามสิบมาตรงนี้ ถ้าเราทำแนวนอนมานะครับ มาตรงนี้นะครับ ผมก็จะขุดลงไปอีกสามสิบเซนมันก็จะเป็นหกสิบเซนนะครับ จาก จาก โคนต้นนะครับ จากผิวตรงตรงรากโคนต้นนะครับ ถ้าลงลึกไปถึง ตรงผมขุดนะครับ มันก็จะเป็นหกสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็พามาชมตรงนี้นะครับผม คลิปก็ยาวมาแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมครับผม คนเกษตรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม